ก็แค่100,000 อย่าบอกนะ ว่าพี่ซื้อให้หนูไม่ได้อะ มาช้าอีกแล้วนะแกอะ
รถติดอ่ะ
โห แกซื้อกระเป๋าใหม่แล้วเหรอ สวยจังเลยอะ
แฟนฉันซื้อให้ในวันเกิดน่ะ
แกนี่น่าอิจฉาจริงๆเลย
อิจฉาอะไรกัน แฟนแกก็เลยนี่ ใช้มุกอ้อนแฟนสิ สำเร็จทุกราย
ได้ เดี๋ยววันนี้ฉันจะกลับไปลองดู เออ แกรีบสั่งอาหารเลย เดี๋ยวเรารีบกินอาหารแล้วก็เราจะไปช้อปปิ้งกันต่อ
กินอะไรดี
เลือกเลย ฉันกินได้หมดแหละ
อันนี้ไหม
อ้าวกลับมาแล้วเหรอ
อืม หืม นี่อะไรอ่ะพี่ กลิ่นแรงจัง
อ๋อ ของที่แม่ส่งมาให้อ่ะ
กลิ่นแรงขนาดเนี้ย เน่าหมดแล้วมั้ง
เน่าอะไรกัน ของที่เก็บไว้กินได้นานๆอ่ะ มันก็จะมีกลิ่นแบบนี้แหละ
เออ งั้นพี่ก็เก็บไว้กินคนเดียวก็แล้วกัน พี่ ของขวัญวันเกิดปีนี้ พี่จะซื้ออะไรให้หนูเหรอ
หนูอยากได้อะไรล่ะ
ก็พวกเพื่อนหนูอ่ะ เขาได้กันแต่ของแพงๆ กระเป๋าแบรนด์เนม แหวนเพชรอะไรพวกเนี้ย หนูไม่อยากน้อยหน้าเขาอ่ะ พี่ซื้อสร้อยเพชรให้หนูหน่อยได้ไหม
พูดแบบนี้ แสดงว่าแอบไปดูมาแล้วใช่ไหม ว่าแต่ เส้นเท่าไหร่อ่ะ
ก็ประมาณ100,000อะ
ฮะ
ก็แค่100,000อย่าบอกนะ ว่าพี่ซื้อให้หนูไม่ได้อะ
ไม่ใช่อย่างนั้น หนูก็รู้นี่ ว่าพี่เพิ่งซื้อของเข้าร้านไปอ่ะ
หนูไม่รู้แหละ ยังไงอะของขวัญวันเกิดของหนูปีนี้ ก็ต้องเป็นสร้อยเส้นนี้เท่านั้น ถ้าพี่ซื้อให้หนูไม่ได้อะ ก็แสดงว่าพี่ไม่รักหนูแล้วอะ
โอเคโอเคโอเค เดี๋ยวพี่ซื้อให้นะ
พี่พูดแล้วนะ งั้นเดี๋ยวหนูไปอาบน้ำก่อน กลิ่นเปรี้ยวพวกเนี้ยติดตัวหนูหมดแล้วเนี่ย
อ้าวตาม นั่งก่อนดิ มาถึงนี่มีธุระอะไรเปล่าวะ
คือ กูอยากจะขอยืมเงินมึงสักหน่อยวะ
เอาไปทำอะไรอ่ะ
วันเกิดแฟนกูอ่ะ ก็เลยจะซื้อของขวัญให้เธอ
อ๋อ วันเกิดน้องอุ้มอะนะ ได้ดิเอาเท่าไหร่อ่ะ
เออ100,000
100,000ตอนนี้กูยังไม่มีเงินสดขนาดนั้นว่ะ เดี๋ยวมึงค่อยมาเอาตอนเย็นแล้วกันเดี๋ยวกูเตรียมไว้ให้
โอเคเพื่อนขอบใจมากนะ งั้นเย็นนี้เจอกัน ขอตัวกลับก่อน เบน
อ้าว มาแล้วเหรอ กูยังไม่ว่างไปกดเงินให้มึงเลยว่ะ งั้นเอางี้ไหม มึงเอาบัตรกูเนี่ยไปกดเองได้ไหม ในบัญชีมีอยู่ประมาณ 200,000
ขอบใจมากเพื่อน
รหัสบัตรอ่ะคือวันเกิดของแม่มึงนะ
เบน กูเพิ่งนึกได้ว่ะ พรุ่งนี้เช้าอ่ะ ลูกค้าจะมาจ่ายเงินสินค้าให้กูอ่ะ งั้นเดี๋ยวกูใช้เงินส่วนนั้นดีกว่า ขอบใจมาก
โอ้ยตาม อย่ามาโกหกเลย ไม่มีลูกค้าที่ไหนมาจ่ายค่าสินค้าหรอก แต่มึงอ่ะ จำวันเกิดของแม่มึงไม่ได้ต่างหาก ถามอะไรหน่อยนะ แม่มึงเคยทำให้มึงกดดันหรือทำให้มึงลำบากใจบ้างไหมวะ
ทำอะไรทั้งวันน่ะลูก ทำไมไม่ลงไปกินข้าว
อ๋อ อ่านหนังสือเตรียมสอบครับแม่
พักหน่อยไหมอ่านมาทั้งวันแล้ว
ไม่ได้ครับ ผมอ่ะ ต้องสอบเข้ามหาลัยชั้นนำให้ได้ แม่ จะได้ไม่ต้องอายป้าข้างบ้านเขา
ไม่เป็นไรหรอกลูก อย่าเอาคำพูดของคนอื่นนะมากดดันตัวเองเลย ทำให้เต็มที่ก็พอแล้ว
ครับแม่
จริงๆแล้วอะรหัสผ่านไม่ใช่วันเกิดของแม่มึงหรอก มึงจำไว้นะเว้ย ผู้หญิงที่รักเราจริงอะ เขาจะไม่มีวันกดดันหรือทำให้เราต้องลำบากใจเด็ดขาด นานแค่ไหนแล้ววะที่มึงไม่ได้กลับไปเยี่ยมแม่ เวลาที่มึงซื้อของแพงๆให้แฟนมึงอะ มึงเคยนึกถึงแม่มึงบ้างไหมวะ จะบอกอะไรให้นะเว้ย ตอนนี้มึงยังไม่สายที่มึงจะเริ่มกตัญญูต่อแม่ อย่ารอให้คิดได้ในวันที่สายเหมือนกูดิ
อ้าวตามกลับมาเร็วจังอะลูก แม่ยังทำกับข้าวไม่เสร็จเลย
วันนี้มีอะไรกินบ้างอะ
ก็มีแต่ของชอบตามทั้งนั้นแหละ
น่ารักอะ ขอบคุณนะครับแม่ ผมรักแม่นะครับ
วันนี้เป็นอะไรเนี่ยไปนั่งรอก่อน
ไม่เอาอะผมช่วยแม่ดีกว่านะ มา